อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายไฟซอนปอแตเป็นประธานโครงการค่ายเฟ้นหาความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี โดยในปีนี้นะครับเราจะจัดค่ายในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด โดยในรูปแบบของค่ายจะเป็นการแบ่งเนื้อหาให้นักเรียนสามารถค้นหาความเป็นเลิศของตัวเอง ผ่านกิจกรรมค่าย สาม รูปแบบก็คือกิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรม Bio-Chem Empowerment นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการใช้เครื่องมือที่สำคัญทางชีววิทยาและเคมี กิจกรรมที่สอง กิจกรรม Application Development ก็จะเป็นการให้นักเรียนนะครับหาแนวทางในการพัฒนาแอปพลิเคชันทั้ง Android และ iOS ด้วยการใช้งานเครื่องมือง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็กิจกรรมที่สามนะครับจะเป็นกิจกรรม Microcontroller Programming นะครับก็จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมและเพื่อควบคุมบอร์ดอุปกรณ์ Microcontroller นะครับผ่านกระบวนการเรียนแบบโปรเจกต์ โดยทั้งสามกิจกรรมนะครับนักเรียนก็จะได้ทำเวิร์กช็อปย่อยของในแต่ละกิจกรรมเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ ค้นหาศักยภาพของตัวเองว่าตัวเองมีศักยภาพหรือว่ามีความชอบความสนใจในกิจกรรมดังกล่าวหรือไม่เพื่อที่ ในอนาคตหรือว่าเทอมต่อๆไปเนี่ยพอถึงวิชาโครงงานเขาก็จะสามารถค้นพบได้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะที่จะทำโครงงานประเภทไหนแล้วก็ มีความสนใจด้านใดหรือจะเอาความรู้ที่มีที่ได้จากการทำกิจกรรมค่ายในช่วงนี้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นองค์ความรู้หรือว่าโปรเจกต์ของตัวเองได้ในอนาคต
ก็สนุกมากเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าได้แบบได้แบบรู้ว่าแบบตัวเองชอบในด้านไหน
ใช่ค่ะ ถึงจะเหนื่อยไปสักหน่อยก็เถอะ
ชอบแบบชีวะมากค่ะ
แบบชีวะสนุกมาก มันก็สนุกทุกแบบนั่นแหละ แต่ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะว่าใครชอบอะไรเยอะที่สุด
แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เช่นเช่นการทำแอปค่ะ วันนี้ได้ลองทำแอปเป็นครั้งแรก
ใช่
ตอบโจทย์ค่ะ รู้สึกว่าได้เจอ
ที่ว่าเราชอบอะไรบ้าง
ใช่ ได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ใช่ชอบชีวะครับ
ชอบแบบเคมีค่ะ
ชอบการทำบอร์ดพวกประดิษฐ์ค่ะ
ชอบแบบชีวะค่ะ ชอบคอมค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ
สสนุกค่ะสนุก บางวันก็ดุครูดุมาก
บางบางอย่างยากค่ะ ยากบ้าง เอ่อพวกแบบเทคนิคเทคโนยากเขียนโค้ดอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ทางด้วยแหละก็เลยยากค้นพบสายที่ชอบค่ะ สิ่งที่ชอบโครงงานที่ชอบอะไรแบบนั้น
ชอบชอบพัฒนาแอปพลิเคชัน
ชอบแลบชีวะที่สุดค่ะ
ชอบแลบชีวะเหมือนกัน
ชอบแลบเคมีค่ะ
ชอบแลบเคมีค่ะ
ชอบแลบชีวะค่ะ
แลบคอมค่ะ จริงๆมันมีแค่สามอย่างหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันหนูชอบอันไหนมากที่สุดก็อยากอาจจะมีเพิ่มอีกสัก อันนึงหรือเพิ่มสักสองสามอย่าง
คุณจะบอกว่าคือ สามแบบว่าทั้งสามวันเนี้ยมันก็ยากทั้งหมดนั่นแหละคือถ้ามันยากขนาดไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราชอบเนี่ยเราก็ สามารถที่จะแบบอยากเรียนมันได้มันก็พัฒนาไปได้ถึงแม้ว่ามันจะยากขนาดไหนเราก็ตามทันได้เพราะว่าแบบเราชอบมันเราก็อยากตามมันไป